กระทรวงพาณิชย์ก็คุมเข้มสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเพื่อป้องกันผู้บริโภคถูกเอารัดเอาเปรียบได้รับน้ำมันไม่ครบตามจำนวนหรือว่าปริมาณการซื้อขาย พร้อมกับมีการเปิดตัวโครงการสถานีบริการน้ำมันเต็มลิตรพร้อมกับมอบป้ายรับรองมาตรฐานหัวจ่ายน้ำมัน นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธานในการมอบป้ายตราสัญลักษณ์ให้แก่สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการพัฒนาสถานีบริการน้ำมันเต็มลิตรแห่งแรกที่สถานีบริการน้ำมันบริษัทบางจากกรีนเน็ตจำกัดสาขาวิภาวดีรังสิตซึ่งโครงการดังกล่าวมีขึ้นเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากการใช้มาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ถูกต้องเป็นธรรมมีคุณภาพบริการที่ดีสะอาดถูกหลักอนามัย อธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าปัจจุบันสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้ว สองร้อยห้าสิบสาม สถานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งเป้าคัดเลือกสถานีบริการเข้าร่วมโครงการ ห้าร้อย สถานีและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะคัดเลือกเพิ่มอีก แปดร้อย สถานีรวมให้ได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สถานีทั่วประเทศโดยจะส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจหากพบมีเจตนาจ่ายน้ำมันไม่ครบตามปริมาณการซื้อขายจะมีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและหากมีการแก้ไขดัดแปลงมาตรวัดปริมาตรน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีโทษจำคุกปรับไม่ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจำคุกไม่เกิน สาม ปีหรือทั้งจำทั้งปรับ